สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายด้วยขออภัยในความที่เสียงนะคะ ทุกคนไม่สบายนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะทุกคนอ่าในคลิปนี้นะคะใหม่จะมาอธิบายให้ฟังเนาะเพราะว่าคือเสียดายเสียดายมากๆสำหรับใครที่โดนฟ้องนะคะ จากบริษัทที่รับซื้อหนี้เสียอีกทีนึงเนี่ยนะคะ แล้วมันเป็นหนี้ที่มันขาดอายุความทุกคนหลายคนไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องยื่นคำให้การสู้คดี แล้วเมื่อไม่รู้เนี่ยนะคะ เวลาไปศาลก็ต้องไปเซ็นยอมหรือไปเซ็นอ่าก็เรียกว่าไปไกล่เกลี่ยแล้วก็ผ่อนชำระหนี้ที่มันขาดอายุความจำเลยยื่นคำให้การตามสิทธิ์ได้นะ ในเมื่อโจทก์มีสิทธิ์ฟ้องโจทก์ก็คือเจ้าหนี้นะคะ โจทก์คือเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ฟ้อง แต่เมื่อฟ้องมาแล้วจำเลยนะคะ หรือว่าลูกหนี้เนี่ยสามารถที่จะยื่นคำให้การสู้คดีได้ กรณียื่นคำให้การสู้คดี ส่วนใหญ่ที่หมายทำมาก็คือว่าโจทก์จะถอนฟ้องนะคะ กรณีโจทก์ถอนฟ้องถามว่าหนี้ยังอยู่ไหมหนี้ยังอยู่นะคะ ทุกคนแต่ถ้าเราไม่จ่ายก็ไม่ผิดเพราะเขาถอนฟ้องไปแล้ว เพราะมันเป็นหนี้ที่ขาดอายุความแล้วนะคะ กรณีที่สอง ยื่นคำให้การสู้คดีแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยศาลยกฟ้อง กรณีศาลยกฟ้องคือเขาไม่สามารถที่จะนำกลับเอามาฟ้องได้อีกคดีก็จบไปจำเลยนะคะ เมื่อจำเลยยื่นคำให้การสู้คดีคดีจบแล้วเนี่ยนะคะ โจทก์ถอนฟ้องหรือว่าศาลยกฟ้องจำเลยไม่ต้องชำระหนี้แม้แต่บาทเดียว นะคะ อันนี้ใหม่ใหม่แนะนำให้สำหรับในเคสที่มันขาดอายุความไปแล้ว บัตรเครดิตอายุความสองปี บัตรกดเงินสดสิบปี สินเชื่อห้าปีกับสิบปีนะคะ รายละเอียดต่างๆดูในคำฟ้องนะคะ ถามว่าจะดูในวันที่เราจ่ายครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ ได้ได้ที่ไหน ก็ดูในรายละเอียดแนบท้ายคำฟ้อง เขาจะมีรายละเอียดตั้งแต่สำเนาใบสมัครครั้งแรกที่เราสมัครเลย แล้วเขาก็จะมีตารางสรุปการจ่ายหนี้สรุปการผ่อนตารางสรุปหนี้ยอดที่ฟ้องนะคะ อันเนี้ยใหม่แนะนำให้สำหรับใครที่โดนบริษัทพวกบริหารสินทรัพย์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยที่ฟ้องมานะคะ เพราะมันเป็นหนี้ที่ขาดอายุความแล้ว ไม่ต้องกลัวได้หมายศาลในประเด็นนี้ถ้ามันเข้าข่ายกรณีนี้ถ่ายหมายศาลส่งมาให้ใหม่ดูก็ได้นะคะ ในการเขียนคำให้การ ถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นทนายหรือคนที่รู้จักหรืออะไรให้เขาเขียนให้ก็ได้ หรือถ้าใครไม่รู้ว่าจะคุยไม่รู้จะปรึกษาใครไม่รู้จะให้ใครเขียนให้ทักหาใหม่เลย ถ่ายหมายศาลตั้งแต่หน้าที่หนึ่งถึงประมาณหน้าที่หกหน้าที่เจ็ดในส่วนแรกอะเอามาให้ใหม่ดูก่อนเดี๋ยวใหม่ดูให้อีกทีหนึ่งไม่มีอะไรยากเลยนะคะ ไม่ต้องไปกลัวหมายศาลหมายศาลก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งเท่านั้นเองตั้งหลักตั้งสติดีๆนะคะ ทุกวันนี้มันมีสื่อต่างๆที่ออกมานำเสนอพวกนี้เยอะแต่ก็ต้องเลือกดูในช่องที่ที่แบบเข้ากับตัวเองที่สุดนะคะ อันนี้คือหมายแนะนำให้สำหรับเคสที่มันเป็นหนี้ที่ขาดอายุความไปแล้ว หากใครมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมก็ทักหาใหม่หรือลงคอร์สโทรปรึกษาตัวต่อตัวกับพี่ใหม่ได้เลย ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ